อาบน้ำกัน
สบาย
ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นลูกไม่ต้องดิ้นมา ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่อยๆครับค่อยๆครับ ค่อยๆครับ ได้ ค่อยๆครับ
มาดูแม่ ไม่ใหญ่เท่า
เข้ามาดูแม่
เท่ามานี่เร็ว เท่า
อาบน้ำ
เอ้ยเหม็นแล้วพ่อ เหม็นแล้ว
น้ำ
พ่อเริ่มเหม็นแล้วนะ อาบน้ำแค่วันเดียวเอง
อากาศมันร้อนไงลูก ไหน
อ้าว เฮ้ยกินน้ำไม่ได้ แผน ไม่เอามันกินไม่ได้มันเป็นฟองสบู่
สวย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 ไหมสวยไหม อ่ะ ซ่ามาดูสิหน้าตาสวยไหมสวยครับ พิซซ่าครับ อันนี้ตัวนี้ตัวตึงครับ ตัวตึงในการล่าไก่ครับตัวนี้ต้องขังครับ ต้องล่ามโซ่ครับตัวตึงเนี่ย ไม่ไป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  ไม่ไปนี่ก่อน ไม่ไหลแล้วตัดอาบเอา แน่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 เซ่เซ่เซ่ เซ่ทำไมอย่างนั้น เอาเซ่นี่พ่อบอกอ่ะ ดุกันทำไม นวดให้ด้วย ไปเข้าเก็บการเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับลิซ่าสาวสวย สาวดำ ไป แมนพ่อได้ถือมาเอาไปเก็บอยู่ถ้าไม่รู้เก็บที่ไหนอ่ะไป มาพ่อวันมา เลือกมาเลยมาตรงนี้มา ทีนี้ มา
พี่แผนอาบอีกรอบไหม
อ่ะพ่อมา อาบน้ำกัน เข้ามา น้ำให้ผู้เรือครับ ผู้เรือผู้เรือ
เอาแชมพูเลยไหม
แชมพูเลย แชมพู
พ่อดูพี่แผน
พี่แผนก็อยากอาบอีกแล้ว ให้พ่ออ้วนก่อน
คุณลิอยากอาบอีกไหม
ผู้เรือ ฟินเลย อากาศร้อนครับ
น้ำแรงนะวันนี้
มันไม่มีเมฆมาบัง
สบายเลย
สบายเลย อีกหน่อย
อ๋อ
ล้างก่อนล้างก่อนก็ได้ เพราะว่า ข้างหน้า ชอบอาบน้ำอยู่แล้วผู้เรือ
อาบน้ำง่าย
อยู่เฉยๆเขาก็ว่า มันดีคืนดีครับไปก็เป็นรอยอาบน้ำเล่น
โอ้
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง เข้ามาเข้ามา
เขาเข้าไปเองด้วย เมื่อกี้ตกใจนิดหน่อยเหรอ
ให้พูดใส่
สงสัยพี่แผนอยากจะอาบอีก
สีสวยนะเนี่ย นี่อาบน้ำกัน
ขนแต่ละคนก็สวยอ่ะ มีขนคุณลิก็งาม
อย่าอาบบ่อยๆอ่ะเอา
เงามาก
อาบบ่อยๆอ่ะนะหล่อไหม หล่อไหม
ให้ชมมาอาบได้ไหมพ่อ
ได้เดี๋ยวให้แดดดีๆก่อน น้ำมันไหลๆดี ไหลดีๆก่อน
นี่มันก็ดีอยู่
มัน แดดมันจะหมดแล้วไงเนี่ย
ให้ชมอยากอาบนะ พรุ่งนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้พ่อไปโรงเรียน บ่ายๆ
สบาย ฟินหลาย
ไหลล้างหำล้างหำ ล้างหำเลย เนยพวกนั้นนะดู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 อยากอาบอยากอาบอยากอาบดิรอดิ
<laughs>
ก็อยากอาบกับพ่ออ้วนนะ
ได้ลงแล้วไม่ขึ้นเลย
อ่ะ
ตูดมีแต่ฟอง
นี่ไหม นี่มา เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวให้
หลังหน้าหน่อยสิ <laughs> อยากเผยแพร่ความ เย็น
นั่งหน้าดี นั่งหน้าดีๆสิ สบายเหลือ ผม
ฟองเที่ยง
หล่อไหม สวยไหม ไป ไป เรียบร้อยคร
มาใครอาบอีกัไหม
บ